ครับพี่น้อง เอฟ ซี จากคลิปที่ผ่านมานะครับเราก็ได้ทำการถอดชุดบนหรือว่าชุดหัวนะครับของเวฟร้อยนะครับเราก็ได้บอกไปแล้วนะครับว่าจุดที่เราต้องควรระวังนะครับจุดที่เราต้องสังเกตนะครับมันมีอยู่หม่องใดแน่นะครับในคลิปที่ผ่านมาผมก็ได้บอกไปทั้งหมดแล้วนะครับก็นะครับไม่ว่าจะเป็นเรื่องของหัวสอนนะตรงจุดมองนี้นะครับมองนี้ละมีหัวสอนเด้อหัวสอนลงรางจ้าอ่ารูสองรูตรงนั้นนะครับรูสลักกระเดื่องวาล์วเราก็ต้องแย่มันดันดันมันเข้าไปก่อนนะอ่าตรงนี้ก็จะเป็นกลไกลดกำลังอัดนะครับก็พยายามนะครับนี่ดูดีๆใส่ให้ถูกด้านมันอยู่ฝั่งหัวเทียนหรือว่าฝั่งแคมไอเสียก็ได้บอกไปแล้วนะครับในคลิปที่ผ่านมาเด้อนะทีนี้นะครับ เข้ามาสู่คลิปนี้ก็จะเป็นขั้นตอนของการแยกชิ้นส่วนของเครื่องยนต์นะแต่ก่อนที่จะแยกชิ้นส่วนให้ระวังนะตรงจุดจุดนี้นะครับพี่น้อง เอฟ ซี นะโดยปกติถ้าเราผ่าเครื่องในตระกูลเวฟเนี่ยนะถ้าเราผ่าเครื่องในตระกูลเวฟเราควรที่จะผ่าฝั่งนี้นะกลับด้านไปคลายน็อตแล้วก็ผ่าฝั่งนี้จะง่ายกว่าไหมนะครับพี่น้อง เอฟ ซี จะง่ายกว่าไหมก็แล้วแต่ความสะดวกนะใครจะ อ่าคว่ำหน้าลงแล้วไปผ่าฝั่งโน้นก็ได้นะอ้าวแต่ที่สำคัญนะนะตรงจุดจุดนี้นะครับนะตรงเฟืองดาวนะครับถ้าหากว่าใครถอดเฟืองดาวนะครับของตระกูลเวฟเนี่ยนะมันจะมีเทคนิคการใส่อยู่นะครับไอ้เฟืองดาวเนี่ยถ้าใส่ไม่ถูกด้านเข้าเกียร์ได้ไม่ครบนะครับเข้าเกียร์ได้ไม่ครบด้วยนะต้องใส่เฟืองดาวให้ถูกด้านนะครับและสลักที่อยู่ตรงนี้นะมันจะมีสลักอยู่หกตัวเอ้ยไม่ไม่แม่นหกเลยพี่น้องนะเจ็ดตัวตัวพี่น้องสลักใหญ่ ห้าตัวสลักเล็กสองตัวนะครับเดี๋ยวผมจะยกออกมาให้พี่น้อง เอฟ ซี ได้ดูนะ สลักใหญ่นะครับห้าตัว สลักใหญ่ห้าตัวมันจะมียาวสี่ตัวสั้นหนึ่งตัว นะใส่ให้ถูกรูใส่ให้ถูกร่องและสลักเล็กอีกสองตัวนะครับวันนี้เก็บให้ดีอย่าให้หายถ้าใครถอดเฟืองดาวต้องเก็บสลักพวกนี้ออกมานะครับสลักตำแหน่งเกียร์นั่นเองนะครับพี่น้อง เอฟ ซี เราใส่ผิดไม่ได้นะอ่าอย่าให้หายด้วยนะครับทุกท่านนะนี่สลักอยู่ตรงนี้นะมันจะมีรูอยู่นะให้ดูดีๆรูไหนลึกรูไหนตื้นใส่ผิดแล้วงานเข้านะครับพี่น้อง เอฟ ซี นะใส่ผิดงานเข้านะบอกไว้ก่อนนะทำหายงานงอกเลยนะครับทีนี้นะครับเมื่อเราจะทำการผ่าเครื่องนะครับถ้าหากว่าเราผ่าฝั่งนี้เลยก็ได้นะยกขึ้นฝั่งนี้เลยก็ได้แต่ มันดันออกแบบน็อตมาไว้ฝั่งนี้นะครับเมื่อเราพูดถึงฝั่งนี้เราต้องถอดตัวนี้นะถ้าเราจะผ่าฝั่งนี้นะเราต้องถอดนะครับชุดสวิตช์ไฟเกียร์นะครับต้องถอดคลายน็อตหกเหลี่ยมออกนะครับพี่น้อง เอฟ ซี นะถ้าเราไม่คลายเราจะตีเครื่องไม่ขึ้นนะครับเราจะถอดเครื่องไม่ออกนั่นเองนะครับพี่น้อง เอฟ ซี นะอันนี้ได้ทำการถอดคลายออกไปแล้วเป็นที่เรียบร้อยเด้อนะครับ ก่อนที่เราจะทำการผ่าเครื่องนะครับพี่น้องนะมันไม่ได้ออกยากนะครับนี่นะครับเราถอดออกมาแล้วมันจะมีสลักมีตำแหน่งอยู่ไม่ต้องกลัวว่าจะประกอบผิดนะครับอ่ามันมีสลักมีตำแหน่ง mark ของเขาอยู่นะทีนี้นะครับเมื่อเราคลายออกไปแล้วนะครับตรงนี้ นะเราคลาย อ่าชุดอ่ากระปุกไฟเกียร์ออกไปแล้ว ทีนี้เราก็ผ่าเครื่องได้เลยนะการผ่าเครื่องไม่ได้มีอะไรยากนะอันนี้แค่เรายกไปยกมามันก็จะหลุดออกกันออกจากกันแล้วครับพี่น้อง เอฟ ซี เนี่ยนะอ่าเราก็เคาะเนี่ยเคาะเบาๆมันก็หลุดขึ้นมาแล้วก็เคาะแกนสตาร์ทย้อนกลับลงไปนะครับเนี่ยเคาะแค่นี้เองนะครับก็ไม่ได้มีอะไรยากนะแต่มันจะยากอยู่ตรงที่ว่าเราจะถอดคันเกียร์ออกได้ไหมเพราะว่ารถบางคันไปล้มมาแล้วคันเกียร์คดมันจะถอดยากนะครับพี่น้อง เอฟ ซี นะมันยากตรงคันเกียร์มันติดคันเกียร์นั่นแหละนะครับเมื่อเราถอดออกมานะแกนราวสเตอร์มีแหวนหนึ่งตัวนะครับแกนราวสเตอร์มีแหวนหนึ่งตัวนะครับพี่น้อง เอฟ ซี นะอย่าลืมอย่าพลาดก็แล้วกันนะครับทุกท่านก็มีอยู่แค่นี้นะครับสำหรับ ภายในเครื่องของตระกูลเวฟร้อยสำหรับท่านใดที่ถามเข้ามาเมื่อประมาณ สองถึงสาม ปีก่อนผมตอบคอมเมนต์ให้แล้วเด้อพี่น้องเด้อนะบ่แม่นว่าผมใจดำเด้อเพิ่งมีเวลาเฮ็ดคลิปให้ <laughs> นะครับพี่น้องนะก็ไม่ได้มีอะไรนะอ่ามันเพิ่งมีรถเข้ามาก็เลยเพิ่งได้ผ่านะครับทุกท่านนะเพราะว่าส่วนมากก็จะเป็นเวฟร้อยสิบไอนั่นแหละนะครับรถพื้นฐานนะครับแล้วก็สกูปปี้มีโอฟิโนโนวานะครับประมาณนี้แถวแถวบ้านนะครับก็นานๆทีนะครับอ่าได้ทำการผ่าเครื่องตระกูลเวฟร้อยรถพวกนี้ทนไม่ได้กินเงินเขาง่ายๆหรอก <laughs> นะครับพี่น้อง เอฟ ซี นะก็มีอยู่แค่นี้พอข้อเหวี่ยงก็ยกขึ้นมาเลยยกทั้งดุ้นขึ้นมาแบบนี้แหละครับคันนี้ก้านไม่ดังนะก้านไม่ดังนะครับพี่น้อง เอฟ ซี นะต้องบอกไว้ก่อนนะเพราะว่าเราสตาร์ทเครื่อง test แล้วนะครับก้านไม่ดังนะครับทุกท่านนะก็นะครับทำการผ่าออกมาให้พี่น้อง เอฟ ซี ได้ดูนะครับเป็นแนวทางแล้วก็ทำการเปลี่ยนประกงเปลี่ยนประเก็นนะครับล้างทำความสะอาดด้วยนั่นแหละนะครับพี่น้อง เอฟ ซี นะก็ดูจากสภาพเลยเปื้อนเลอะเทอะกันซะเหลือเกินนะครับต้องทำความสะอาดอย่างใหญ่เลยนะครับในเคสนี้ นะครับก็ไม่ได้มีอะไรมากนะครับเดี๋ยวในเคสหน้านะครับเราไปทำการแยกชิ้นชุดฝาสูบชุดคลัตช์นะครับอ่าในคลิปต่อๆไปก็แล้วกันนะครับคลิปนี้ก็ไม่ได้มีอะไรยากนั่นกลไก อ่ากลไกล็อกเกียร์สี่อยู่ด้านล่างนะครับถ้าเราผ่าฝั่งนี้กลไกล็อกเกียร์สี่มันจะอยู่ด้านล่างนะอ่าแล้วก็มันอยู่ฝั่งนอกติดกันกับแคร้งเครื่องนี่แหละนะครับทุกท่านอย่าเอาไปใส่ด้านในเด้อนะครับดังนั้นการผ่าเครื่องเวฟเนี่ยมันผ่าได้สองด้านนั่นแหละแล้วแต่ว่าใครจะผ่าฝั่งไหนแค่นั้นเองนะครับก็ไม่ได้มีอะไรยากนะครับนี่ตรงนี้ก็จะเป็นแกนขับปั๊มน้ำมันเครื่องนะครับทุกท่านอ่าได้ถอดออกมาใครอยากจะคลายเปลี่ยนก็เปลี่ยนได้เลยถ้าถอดกับตัวรถก็สกัดตีออกนั่นแหละนะครับพี่น้อง เอฟ ซี นะก็ไม่ได้มีอะไรยากนะครับทุกท่านนะตรงนี้นะครับก็จบไว้เพียงเท่านี้ก็แล้วกันครับสวัสดีครับ